เริ่มจาก ผ่อนคลายสบายๆ ปล่อยวางความคิดความกังวล พอเริ่ม คลายจากความคิดความกังวลต่างๆเนี่ยลองสังเกตดูก็จะพบรู้สึกถึงการหายใจ ขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ รู้สึกถึงการหายใจ การกระเพื่อมหน้าอกหน้าท้องขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ หรือเราจะใช้การสูดลมเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆก็ได้ เวลาที่เราสูดลมเข้าลึกๆหยุดลมสักเล็กน้อย ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกสบายๆเนี่ย พอเราทำไปเรื่อยเราจะพบว่าเวลาที่เราหยุดลมสักนิดหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดความนิ่งขึ้นมา เกิดความตั้งมั่นอยู่ข้างใน สภาวะตรงนั้นแหละที่ทรงเรียกว่าดำรงสติมั่น ดำรงสติมั่นก็คือการรู้ธรรมเฉพาะหน้า เมื่อเราผ่อนคลายสบายๆนะก็จะเกิดการรู้สึกถึงการหายใจขึ้นมาได้เองตามธรรมชาติ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจเข้ายาวออกยาวก็รู้เข้าสั้นออกสั้นก็รู้ ก็อาศัยลมหายใจเป็นอุปกรณ์ของการเจริญสติ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ รู้สึกถึงการหายใจ ทำไปเรื่อยๆผ่อนคลายสบายๆ ใหม่ๆมันก็รู้สึกบ้าง นะเดี๋ยวมันก็เผลอไปฟุ้งไปนะ นึกได้ก็รู้สึกขึ้นมาใหม่รู้สึกถึงการหายใจ สังเกตไหมเวลาเราเผลอไปกับความคิดเนี่ย การรู้สึกถึงการหายใจก็หายไป นึกได้เราก็กลับมารู้สึกถึงการหายใจใหม่ รู้สึกถึงการกระเพื่อมหน้าอกหน้าท้องขึ้นมาใหม่ พอเรารู้สึกถึงการหายใจ รู้สึกถึงการกระเพื่อมหน้าอกหน้าท้อง ก็จะพบว่ามันหลุดจากความคิดหลุดจากความปรุงแต่ง ใหม่ๆมันก็หลุดแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันก็เผลอไปละเผลอไปคิด เผลอกับอารมณ์ต่างๆนึกได้เราก็กลับมารู้สึกถึงการหายใจรู้สึกถึงการกระเพื่อมใหม่ เราก็ฝึกอย่างเนี้ยไปเรื่อยๆพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเนี่ย ผู้ที่เจริญอานาปานสติเนี่ย มีสติรู้ลมหายใจเข้าออก วันหนึ่งแม้เพียงชั่วขณะหนึ่ง พระองค์ก็ทรงสรรเสริญว่าไม่ว่างจากฌาน ทำตามคำสอนของพระศาสดา ไม่ฉันข้าวของชาวแว่นแคว้นเสียเปล่า จะกล่าวไปใหญ่ถึงผู้มากด้วยอานาปานสติเล่า